สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ สิพาปลาครับได้ปลาไนมาตัวหนึ่ง ได้ปลาไนมาจากตลาดบางบอน อันนี้ขูดเกล็ดแล้วครับ กำลังสิแล่เอาเนื้อ ผ่าท้องครับไข่วะน่ะ
บ่นะ
บ่ไข่ซ้ำ
แต่มัน
โอ้ท้องใหญ่ๆนึกว่าเป็นไข่ ว่าจะกินต้มไข่ปลาเนี่ยวะ สิแล่เอาเนื้อครับสิแล่เอาเนื้อ
แต่มัน
สิแล่เอาเนื้อส่วนหัวส่วนก้างส่วนกระดูกสิเอาไปต้มครับ ต้มลาวๆใส่ผักอีตูใส่น้ำปลาร้า ครับตอนนี้จัดการปลากันครับ แล่เนื้อครับ
เอายังอีกเอาแต่กุ้งเอายังอีก
พอครัวขี้เหล่าพอครัวมือฉมัง พอครัวดับขาวไปนี่
ดับเลี้ยวผม
นี่ บักสองสาวสันว่าดับขาว
โอ้เหงื่อไหล
หนักที่ดอกมือนี่ และเนื้อออกมาแล้วก็สับครับ สับละเอียด สับแล้วก็จะได้ไปลวกครับ ลวกปั้นน้ำออก คั่นบักนาว สับแล้วก็มาคั่นน้ำบักนาวครับ นี่บีบบักนาวใส่ลงไป คั่นบักนาวครับวันนี้ พ่อครัวบอกว่าสูตรชัยภูมิสันว่า ไหนพ่อครัวหันหน้าดู คั่นน้ำบักนาวครับคั่นน้ำขาวมันออก นี่ครับปั้นน้ำมันออก
บ่เป็นหยัง
ล้างมือไปเนี่ย
ล้างแล้วล้างแล้ว
ล้างแล้วล้างดีบ่เนาะขี้มือบ่เนาะที่บ่เค็มซะบ่นี่
อย่าแต่มันบ่เค็มแล้ว
คั่นน้ำบักนาวออก นี่ปั้นดีๆ มันสิบ่ขาวครับคันเฮ็ดสูตรนี่สูตรเชฟภูมิสันว่า คั่นออกดีๆครับปั้นแห้งๆ ไอ้ นี่ครับหัวกับก้างกับอย่างที่เขาแลเนื้อออกแล้วออกมาเท ครับใส่หม้อต้มเลยต้มซดน้ำมันร้อนครับ พวกหัวพวกก้างพวกอย่างที่เขาเอาเนื้อออกไปแล้ว เอามาใส่หม้อต้ม ครับน้ำที่เขาปั้นออกมาครับเอามาใส่หม้อต้ม น้ำที่เขาคั่นเนื้อปลานั่นแหละคั่นบักนาวนั่นแหละเอามาใส่หม้อต้มครับ บ่ได้เอาทิ้งครับอันนี้ ครับตอนนี้จะเริ่มปรุงแล้วครับ ใส่พริกป่นครับ นี่ตามด้วยข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว ใส่อีกจักหน่อยนึง
ประมาณเนาะ
พอประมาณ นี่ตามด้วยผงนัวครับผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย นี่ครับตามด้วยน้ำปลา จะใส่หลายได้มันสิเค็มเนี่ย
เนื้อปลาหวานหรือปลาสด
แม่นบ่
ปลาสดปลาสด นะ
นะครับตามด้วยบักนาว มักสมสำใดกะเบิ่งครับ เอาพอขวาคือมือสั่นวะ วันตึงแล้วเดี๋ยวพอขวาเนี่ยมือสั่นแล้วเด้นี่
บ่ฮอดเด้
มันมาฮอดป่ะ
หัวหน้า ต้องผู้ซิมด้วยหัวหน้าเป็นผู้ซิมด้วย
ลองซิมเบิ่งขาดยังใส่หัวหอมยังเนี่ย
ลูกทุ่งบ้านๆบอกว่า
ต้องซิมดอกเขาของแซ่บที่เหลือผ่าน
อืม แม่นบ่ล่ะ
ซิมครับตอนนี้ซิมเบิ่งว่าซั่นว่า
อ๋อ
เป็นจังได
เสียบ
แซ่บคักซั่นว่าเอ้าตามด้วยผัก
เสียบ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 อีดี
ต้นหอมผักชี แล้วก็ผัก อย่างก็ผักอีท้ามาดิ
ไปทางไปทาง
ผักอีออม หรือสาระแหน่เรียกเขาว่าน่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
โอ้ เสียบคักเสียบคัก
แซ่บคัก
เสียบเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเสียบเสียบน้ำกัน โอ้โหคือแต่ว่าไทยเขานี่
เสร็จแล้วครับ ลาบปลา ลาบปลาไหน กระต้มกระดูกครับ กระดูกหัวกระก้าง แล้วก็มีฮอตสมตีนครับสมตีนงัวสันว่า ครับ มากินข้าวแซ่บๆทั้งกันครับมื้อนี้
เป็นหนึ่งคนเดียวปะ
แต่บ่มีข้าวเหนียวนะครับมื้อนี้กินกับข้าวเจ้า เรา เชภูมิกับลาวขอนแก่นกินข้าวเจ้ามื้อนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ